โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องบ้านเฮา ปั่นเข้าปั่นเข้า หน้าป้า หน้าลองควงมาเด้ นับมันก็เด้อจากคน เอ่อนับมาแต่พุ่นสองคน เนาะสองคน สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สาวหกคนสาวหกคน เด็กเขาจากเป่าเหรอ เด็กเป่าแล้วสอง สี่ห้าหก เอาขอบใจพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเด้อ อาวิดีโอนี้เป็นวิดีโอพิเศษ ร่อนอะไรวะนี่ เอาเป็นผู้ท้ายฮูบเอาเหรอนะ เห็นป่ะ เป็นผู้ท้ายฮูบ <laughs> เดี๋ยวเขาไปมอก่อนเขาไปมอก่อน สามัคคีกันดีเด้อ นี่ ได้แล้ว โอ้ยปวดทังเลย <laughs> จากคู่จากคู่ สี่คู่บ่ สี่คู่ <laughs> นับแล้วสาวแปดคน <laughs> เบิ่งบ่ซ้อนเนี่ย <laughs> ให้หูบ่นี่ เมื่อยบ่ ฮะ ฮะ โอ้พี่น้องเอ้ย คนไล่ขนาด นับรวมแล้ว สามหกสามแปดคน เออ คือว่าซาบักกี้กันดี เขาหน้าเนี่ยคาดว่าสิได้ประมาณมงสามสิบเป้าเลยครับสามสิบเป้าสามสิบปลายเป้า เออเป้าเมื่อกี้นะ แต่คนไล่ได้พี่พี่น้องเขามา พี่น้องหมู่บ้านเนาะอยู่บ้านนาน้องหงเมืองเพียงแขวงไชยะบูลี อ่าหลังจากปั้นแล้วแล้วก็ขึ้นไปกินเขาอยู่เที่ยง ขึ้นไปกินเขาอยู่เที่ยงพูน เนาะ อ่ารถก็เกี่ยมตั้งอะไรรถ ทางเมื่อบ้านมาทางนี้พี่ หน้าลองควงว่าท่านเข้าเจริญเนี่ย หน้าป้านะ เอาว่าคนไล่เลย อันนี้พร้อมเลย <laughs> เอาท้ายหูเผานะ เบิกปลาเชียนี่ <laughs> เอาเรือก็ปลูกอยู่ เอออันนี้ว่าไปเฮ็ดข้าวปลูกวะนี่พี่น้อง เอาไปเฮ็ดข้าวปลูกปีนะ เจมขับรถนะเจม ได้จากเป๋า นะ รถนี่ได้จากเป๋า ต่อไป รถซิงค์ไงรถแย่งเมียน มาลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้จากเป๋า แปดเป่าแล้วเด้ เก้าแล้ว ฮะ เอาสี่สิบพุ่นนะ บ่ได้ตี ได้บ่ สี่สิบได้บ่ บ่ได้หรอกค่อยว่านะ เอาประมาณ สามสิบห้าเอาแหละ ได้สิบเป้าแล้วเหรอ สิบสอง บ่ได้บ่ได้ ลุงเทียน มัดไม้ก่อนตัวนี้ ไอ้จับขนมันละมักรุดอ่ะอุ้มเอาก่อน เต็มหมดแล้วบ่เนี่ย หนักบ่ หนักนะ <laughs> เปลี่ยนคิวเลย เอาเข้ามาท้องให้หูงามๆมานี่นะ <laughs> บ่ได้เวียกหยังมาถ่ายรูป เว้าไล่หรอกเพิ่นว่าสิเอาสี่สิบเป๋านี่ บรรยากาศสามัคคีก็ดีพี่น้อง เนาะขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะว่าว่าอ่าทุกคนที่เข้ามาเบิ่งก็สิมีความสุขไปนำกัน อ่า รถนี้รถนี้อยู่ไหนนะ ฮะว่ารถนี้รถนี้ ได้อยู่บ่พี่น้องเอ้ย เอาขอบใจทุกคนเด้อผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งบอก Bounyoo ได้ว่าเบิ่งจนจบเนาะผู้ใดที่เบิ่งมาฮอดนี้อ่ากาที่ Bounyoo นำเสนอแนวนั้นแหละเรื่องเล่าวิถีชีวิตเนาะเรื่องการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็มีหลายขั้นตอนอยู่เนาะมีหลายขั้นตอนอยู่ขั้นตอนนี้ก็คือว่าขั้นตอนสุดท้ายอะไรพี่น้องปั่นเขานี่เป็นมือบานแล้วก็ อ่าคือว่าสำเร็จเนาะสำเร็จ มีเหลือแต่ซี่กิน กินแล้วก็ต้องเอาเขาปลูกไปปลูกใหม่ อันนี้เป็นเป็นวงเวียนเนาะเป็นวงเวียนบางคนหลายคนเข้ามาอู้เคยเฮ็ดอยู่แต่ว่าปัจจุบันมาผ่านมาหลายปีแล้วบ่ค่อยได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเราไปอยู่บ่อนอื่นไปอยู่บ่อนไกลจังซี่ก็เห็นบรรยากาศนี่ก็คิดฮอดนั่นน่ะเนาะ Bounyoo ก็ได้นำเสนอ่านำมาเสนอต่อพี่ต่อน้องคือจังซั่น เนาะขอบใจทุกคนเนาะหลังจากที่ปั่นเขานี่แล้วแล้วก็คนเมื่อคนเมื่อแล้วก็ไปกินเขาอยู่เที่ยงเนาะไปกินเขาอยู่เที่ยง อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะ Bounyoo ก็สิขอจบเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง อ่ามีความสุขหลายๆในการติดตาม Bounyoo ต่อไปเนาะอย่าลืมถ้าผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วยังบ่ทันได้กดติดตามอ่า Bounyoo Channel ก็กดติดตามไว้พี่น้องกดติดตามไว้ อ่า Bounyoo จะถ่ายภาพงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งตืม บอนกินเขา เดี๋ยวปั้นแล้วก็ไปกินเขาอยู่พุ่น ผู้ครัวกินกับครัวกินอยู่พุ่นท้าละ วิถีชีวิตวิถีชีวิต อ่อนซ่อนธรรมชาติ หัวไห้ไปนา ห้วยน้ำดงดอน ขอบใจ thank you บ๊ายบาย.